สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปและนอกจากนี้ เราจะมาส่องในใจเขา คนรักเก่ามีเราหรือใครอยู่ในนั้นนะคะ ฟังแล้วไม่ต้องเข้าข้างตัวเอง ดูจากสถานการณ์ <laughs> ดูจากเหตุการณ์ปัจจุบันนี้แล้วก็ตัดสินใจเอานะคะ ดูจากความเป็นจริงนะทุกคน ฟังแล้วเคลิบเคลิ้มนะคะ แล้วก็อย่าเข้าข้างตัวเองด้วย ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ รักสามเศร้า เราหลายๆคน ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส วีนัสราศีพฤษภราศีตุล มาราศีเมษราศีพิจิก เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เทรัสราศีพฤษภราศีตุล <laughs> ราศีพฤษภนะคะซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 5 23 10 18 2 16 13 แล้วก็ 17 ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภายในใจของคนรักเก่าของคุณเนี่ย ตอนนี้มีใครอยู่นะคะ ดูจากลักษณะ ดูจากความสัมพันธ์ ดูจากความคิดนะคะ ว่าภายในใจของเขาตอนนี้เวลานี้ คนรักเก่าเขามีใครอยู่ ปัจจุบันนี้ขอดูชีวิตของเขาหน่อยนะคะ ชีวิตของเขาไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครนะ ไม่ว่าจะอยู่กับมือที่สามหรือว่าอยู่คนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มาดูซิว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงตอนนี้เวลานี้สองชีวิตก่อน ส่องชีวิตของคนรักเก่า The Emperor มาเลยนะทุกคนนะคะข้าราชการคนในเครื่องแบบ ทหารตำรวจนะคะ ยศใหญ่ยศเล็กก็แล้วแต่ หรือว่าชาวต่างชาติคนทางไกล หรือว่านะมีลักษณะของคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะหัวหน้าครอบครัวนะคะกล้าตัดสินใจ กล้าได้กล้าเสีย ใจนักเลงนะคะ The Emperor เนี่ยชอบควบคุมความสัมพันธ์นะ อีโก้จัดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ อยากได้อะไรก็ต้องได้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคืออาจจะมีความที่แบบขี้หึงนะ ขี้หึงขี้หวงมากนะ แต่ไม่แสดงออกนะคะ แต่มันเป็นอาการของคนที่เหมือนกับอยากเอาชนะมากกว่านะ The Emperor 3ถ้วยพลังงาน ความสัมพันธ์คนทางไกลพลังงานของความที่แบบ มีความเป็น เพื่อนเพื่อนร่วมงานสังคมรอบๆตัวหัวหน้างานได้ นะคะ มีระยะทางมีความห่างไกล เด็กถือเหรียญ เป็นความรู้สึกของคนคนนี้ The Emperor เนี่ยที่อยากจะขอโทษอยากขอโอกาส แล้วก็มีการแสดงออกในเรื่องของการที่แบบถามไถ่เรื่องราวของใครบางคน ผ่านเพื่อนผ่านสังคม นะหรือว่าส่องโซเชียลผ่านเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วมันเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ ค้างคาในใจอะนะคะเพราะว่ามันเป็นปมเรื่องราวปัญหาในอดีตของ คุณกับเขา นะคะ เป็นพลังงานของ คนคนหนึ่งที่มีปัญหามีปมกันอะนะคะ ซึ่งลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ย มันมาในรูปแบบของความเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่แตกต่างกัน นะคะเขาอาจจะเหนือกว่าคุณ หรือว่าสายอาชีพการงานที่แบบมันมีในเรื่องของ คุณธรรมนะความถูกต้องมาเกี่ยวข้องด้วยนะโดยเฉพาะ The Hierophant เนี่ยพลังงานของครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งทำให้ ระหว่างคุณ กับคนคนนี้ ในกรณีที่เขา มีความสัมพันธ์เก่าอยู่ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ในกรอบอยู่ในกฎระเบียบอยู่ในครรลองคองธรรม นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกมากเลือกเยอะ แม้เขาจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวมาเนี่ย ถ้าแบบโสดนะ ถ้าตอนที่เขากับคุณเจอกันแล้วเขาโสดเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เลือก มากเลือกเยอะเลือกความสัมพันธ์เหมือนจีบไปเรื่อยๆ คุยไปเรื่อยๆแต่จีบแล้วก็คุยเฉยๆแต่ไม่จริงจังกับใครอารมณ์เนี่ยนะคะ จึงเป็นเหตุให้คนคนนี้ และคุณซึ่งมีการพูดคุยกันผ่านเพื่อน ผ่านสังคมที่ทำงาน ผ่านการแชท นะคะคุยกัน อดีตอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากนัก แต่ปัจจุบันนี้ <laughs> เขาน่าที่จะไม่หลงเหลือ ใครอยู่ในชีวิตแล้วนะมันเป็นประมาณที่แบบเหมือน โสด โสดแต่คือมีพร้อมทุกอย่างนะ มีเงินมีงานมีความสำเร็จสาวๆหนุ่มๆรุมล้อมรุมจีบ เป็นที่ต้องการของตลาด The Emperor น่ะนะคะเล่นตัวนะคะ เลือกมากเลือกเยอะอีโก้จัดอีโก้แรง นะคะแล้วก็เหมือนกับเหมือนหยิ่งนะหยิ่งในศักดิ์ศรีตำแหน่งหน้าที่การงานใครเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนไม่ได้ นะคะแต่ว่ามีลักษณะของความเป็น Knight of Cup ความขี้เล่น ความที่แบบ เรียกว่า friendly ความที่แบบเจ้าชู้นิดๆกลุ่มกลิ่มหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีการโปรยเสน่ห์ตลอดระยะทาง นะคะในช่วงเวลาที่เขาโสดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ส่องความสัมพันธ์ ส่อง ในใจเขาคนรักเก่ามีเราหรือว่าใครนะคะคนรักเก่าเนี่ย กรณีน่าจะเป็นคนคบคนคุยมากกว่าความสัมพันธ์ที่ เป็นการแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่นะคะเปอร์เซ็นต์ของการที่เป็นคนคบคนคุยสัก 70-80% ส่วนความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัว ความสัมพันธ์ที่อยู่กินกันแบบฉันสามีภรรยาเนี่ย 20% เนาะ คนรักเก่า เขามีเราหรือมีใครนะคะในใจเขา เรามาส่องใจเขาซิ คนคนนั้นที่อยู่ในใจเขาเนี่ย เป็นความสัมพันธ์อะอย่างไรกับเขา เป็นความสัมพันธ์แบบไหนกับเขานะคนที่อยู่ในใจเขาตอนนี้เวลานี้ คนที่อยู่ในใจเขา เป็นความสัมพันธ์ แบบไหนตอนนี้เวลานี้นะคะ ความรู้สึกแรกที่ทำให้เขาแบบ ลืมไม่ได้นะคนที่อยู่ในใจเขา เป็นคนแบบไหนเป็นความสัมพันธ์แบบไหน The Strength The Devil นะ The Strength เนี่ย แม้จะดูแบบแต่งตัวธรรมดาธรรมดา หญิงสาวชาวบ้านธรรมดา นะแต่ดูเหมือนกับว่าคืออาวุธก็ไม่มีเนาะมีแต่ เรียกว่าอาจจะเป็นคำพูดคำจาน้ำจิตน้ำใจนะคะหรือว่าคุณสมบัติ ความเป็นผู้ดีแบบที่เหมือนกับว่า อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรช้างเผือกที่อยู่ในป่าอารมณ์เนี้ยที่สามารถที่จะ กำราบสิงโตได้อยู่คือเสน่ห์มันเป็นเสน่ห์เฉพาะตัว นะคะที่ทำให้ เขาคนนี้คนรักเก่าของคุณเนี่ยลุ่มหลงมาก The Devil นะคะค่อนข้างคลั่งไคล้เลยแหละ น่าจะเป็นความรู้ความสามารถซะมากกว่าที่โดดเด่นที่ทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าคุณน่ะสยบเขาได้เลยอารมณ์เนี้ยนะคะก็ไม่รู้ว่าใครแหละที่เหมือนกับว่ามีลักษณะของ The Strength เพราะไม่ได้ นะคนที่มีความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านเอาอยู่ทุกเหตุการณ์สถานการณ์อาจแต่งงานเคยมีครอบครัวมาแล้วเป็นโสดนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับอะไรบางอย่างซึ่งทำให้คนคนนี้อยากจะแต่งงานด้วยอ่ะอยากจะใช้ชีวิตคู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่สวยเป็นคนที่แบบเหมือนสวยแต่แต่งตัวธรรมดาธรรมดานะเป็นสาวชาวบ้านธรรมดา นะคะประมาณ คำแก้วหรือเปล่านะคะ <laughs> ที่อยู่ใน อะไรนะ สระน้ำหนองหานนะคะ <laughs> อยู่สกลนครอารมณ์นี้เลยนะคะ เป็นอารมณ์ของคนที่เหมือนกับว่า เขาคนเนี้ย คนรักเก่าเนี่ย เขาคิดถึงผู้หญิงผู้ชายคนเนี้ยซึ่งเขาอยากจะแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยสวยสวยแบบชาวบ้านสวยแบบ สามารถที่จะพูดคุย ผ่านเพื่อนนะคะมีความเป็นสังคมเดียวกันความเป็นเพื่อน นะพูดคุยถามเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบ นะคุณหรือว่าเขาถามกันก็ได้นะเกี่ยวกับชีวิตของกันและกันและมีการที่คิดอยากจะ รู้ ชีวิตนะคะในด้าน dark dark ของใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นประมาณที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยหรือว่าคนคุยเก่าของคุณเนี่ยอยากรู้เรื่องราว dark dark ของคุณไม่ใช่แบบเฉพาะที่เปิดเผยนะบนโลกโซเชียลแต่อยากรู้เรื่องราวอดีตความเป็นไปเป็นมาหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่กับสังคมเป็นยังไง นะคะจะได้รู้ จะได้เหมือนกับว่าเป็นการที่ รับมือถูกอะไรเงี้ยนะคะคนคนนี้ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในใจเขาคนรักเก่าแฟนเก่านะคะก็รู้สึกว่าเขาน่าจะสืบประวัติเรื่องราวนะคะของผู้หญิงผู้ชายคนนี้พอสมควร คนรักเก่ามีเราหรือมีใครใครคนเนี้ย ที่รู้สึกว่า เขากับคนคนนี้น่าที่จะมีการหันหลัง ให้กับความสัมพันธ์แหละ ก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกันนะ แต่มันเป็นการคุยกันที่เหมือนกับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เปิดใจอาจจะเป็นเขาก็ได้ นะแต่คุณเป็นคนที่เปิดใจเข้าหาเขาก่อนนะคะแต่รู้สึกว่าเขา น่าที่จะไม่เปิดใจเพราะเขาน่าที่จะมีปัญหา เงินปัญหางานปัญหาความรักปัญหาความสัมพันธ์เก่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันคาราคาซัง เขาไม่โสด นะคะเขาบอกว่าเขาไม่โสดเขาก็เลยไม่คุยกับคุณหรอก อารมณ์เนี้ยนะคะ แต่ มาดูกัน คนรักเก่าเขามีเราหรือมีใคร สี่เหรียญ inverse มันเป็นความรู้สึกของคนที่ไม่สามารถที่จะ หวงแหนไว้ได้อะคือหวงไว้ได้ หึงก็ไม่ได้ หวงก็ไม่ได้ เป็นเพื่อนก็ไม่ได้ เป็นคนรักก็ไม่มีสถานะ ไม่มีอะไรเลย ได้แต่ส่อง ดูชีวิตของใครคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า มีแต่ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน นะคะ แล้วก็เหมือนกับวนเวียนอยู่ในความรู้สึก อยู่ในชีวิตเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ตามสืบตามส่องตามดูตลอดเวลา บางทีก็มีการที่แบบ เหมือนเสนอหน้ามาก็มีนะ มีการที่แบบเหมือนเสนอหน้ามา คุยมาแชท นะคะ แต่ก็เป็นการที่ไม่เปิดเผยตัวตน เป็นการที่ปิดบังความรู้สึกในใจนะคะ เหมือนมันมีความรู้สึกหยิกแกมหยอกอะไรเงี้ยนะ ซึ่งเขา คนนี้ นะมีพฤติกรรมที่เหมือนกับว่าส่องโซเชียลของคุณ แล้วมันมีความรู้สึกเหมือน ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทักข้อความไม่กล้าคุยอ่ะส่องอย่างเดียวเลย ส่องแล้วก็เหมือนกับเก็บรวบรวมข้อมูลเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับคนคนนั้นที่อยู่ในใจเขาอะ สิ่งที่เขาได้รับรู้นะเกี่ยวกับคนคนนั้นที่อยู่ในใจเขาเนี่ย ชีวิตของคนคนนั้นเขารู้สึกว่าวุ่นวายมากเลย ทั้งนั้นที่เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ยคนคนนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดี มีเมตตา นะคะ คือดี perfect อะเหมือนคุณหนู เหมือนเทพธิดาหรือว่าเทพบุตรเลยจุติลงมาเกิด <laughs> อารมณ์นี้ แล้วทำให้เขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมชีวิตของคนคนนี้ถึงดู วุ่นวายสับสน ชีวิตครอบครัวเอ่ยชีวิตสังคมเพื่อนร่วมงานเอ่ยอะไรเงี้ย ทำไมถึงเหมือนกับว่าชีวิตไม่มีความสุขเลย กับสังคมกับงานมีแต่ความวุ่นวาย มีแต่เรื่องราวมาทดสอบจิตใจอยู่ตลอดเวลา นะคะ ซึ่งเขาเหมือนกับ น่าที่จะรู้ว่า มันน่าที่จะเป็นผลมาจากความโดดเด่นของคนคนนี้ ที่ทำให้คนคนนี้เจอ ความวุ่นวายในชีวิตนะเหมือนเขาพยายามที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไว้ นะคะอยู่ในใจ หรือว่าอาจจะเป็นเขาเองก็ได้ที่เหมือนกับ เป็นคนที่ ไม่กล้าที่จะ เข้ามาสร้างความวุ่นวาย ให้กับคนคนนี้นะคะแอบส่องแอบดูแหละนะคะแต่ก็รู้ว่า ผู้หญิงผู้ชายคนนี้สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ คนรักเก่าเขามีเราหรือมีใคร มีคนที่เขาเคยปฏิเสธนะคะ เหมือนตัวของเขาเนี่ยปฏิเสธเร็วจนเกินไป มีการเหมือนกับว่าคือไม่อยากจะคุยอ่ะไม่อยากจะพูดฉันจะทำงานอารมณ์เนี่ย ฉันไม่มีกระจิตกระใจจะมอบความรู้สึกรักหรือว่าไม่มีเวลา นะคะตอบแชทเล่นโซเชียลไม่มีเวลาจริงๆนะทุกคน นะคือเขาหมกมุ่นอยู่กับงานของเขามาก นะคะอยู่กับชีวิต ความวุ่นวายของเขาด้วย แล้วก็เลยเหมือนกับว่าบางทีเนี่ย เล่นโซเชียลไปเล่นโซเชียลมา ประมาณที่ นะคะเหมือนโดนสแปมอะนะประมาณที่แบบโดนสแปม โซเชียล แล้วก็ไม่สามารถที่จะ กลับเข้ามาได้เล่นจนแบบ Facebook สแปมอะนะคะ <laughs> ประมาณนี้เลย นะแล้วก็ไม่สามารถกลับเข้ามาในโซเชียลได้อีกก็เลยไม่สามารถจะ พูดคุยกับคุณได้โดยตรงนะคะ หรือว่าอาจจะไปสร้าง account หลุมมาส่องคุณก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันมีความโมโหมันมีความหงุดหงิดนะคะ และคนรักเก่า เขามีเราหรือมีใคร ชีวิตของเขานะคะรู้สึกว่า9ถ้วยเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นเกี่ยวกับการดื่ม การกิน ติดสุราเมรยมัชฌปมาทนาอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะติด อย่างอื่นไหมติดกินถ้าเป็นผู้หญิงก็กินเยอะน้ำหนักขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายก็ติดดื่มนะคะ เรียกว่าต้องไปนั่งริมสระน้ำ นะคะสร้างบรรยากาศนะ สร้างภาพ นะคะ ทำตัวน่าสงสารอะไรเงี้ยเหมือนกับอกหักผิดหวังกับชีวิตรักนะคะกับความสัมพันธ์กับคนที่อยากได้ก็ไม่ได้กับคนที่อยากอยู่ด้วยก็ไม่ได้อยู่ด้วย เหมือน ไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจทั้งๆที่เป็น The Emperor The Emperor ซึ่งเจ็บปวดมาจากความสัมพันธ์ที่ เขาเป็นคนรักครอบครัวมากๆ เขาเป็นคนที่ดูแลใส่ใจคนในครอบครัวเขาเป็นคนที่คาดหวังความสมบูรณ์แบบของครอบครัว นะคะก็เลยทำให้ เขาคนนี้คนรักเก่าของคุณเนี่ย เหมือนกับว่า กว่าที่เขาจะทำใจ ตัดใจจากความสัมพันธ์เก่านะไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่ามือที่สามก็แล้วแต่ นะคะทำใจนานมากเลย และคนรักเก่าเขามีเราหรือมีใคร มีหนังสือสวดมนต์ข้างตัว <laughs> นะ The Hierophant นะสวดมนต์ปฏิบัตินะนั่งสมาธิ นะแล้วก็ขอพรอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เขา มีเงินมีทองมีความสำเร็จในอาชีพการงานในสิ่งที่ทำมั่งคั่งร่ำรวยนะคะดูมีภูมิฐานดูมีในเรื่องของ ขอไม่ให้ผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะกับคนที่ อยากใช้ชีวิตคู่อารมณ์เนี้ย เหมือนวิงวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดสวดมนต์นั่งสมาธิส่งกระแสจิตมาถึงใครบางคนนะคะ คิดถึงคิดถึงนะคิดถึงหนอนะคะจะไปหาหนอจะทักแชทหนออะไรเงี้ยนะคะอยู่แบบเนี้ยแต่ไม่กล้านะมันเป็นการที่เหมือนคิดอยู่ในใจแต่มีความรู้สึกเหมือนไม่พร้อมอ่ะกลัวเจ็บปวดกลัวเสียใจนะคะพลังงาน ของคนคนนี้คือเขามีทุกอย่างแหละดูดิเขามีเหรียญเขามีเงินเขามีทองเขามีหน้าที่การงานมีความมั่นคงในชีวิตแต่อาจจะเหมือนกับไม่ได้ร่ำรวยมากนักจนขนาดที่แบบว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนที่เขารักได้นะคะคือสิ่งที่อยากได้เพิ่มเติมก็จะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะที่เหมือนกับว่าถ้าหาก เขามีปัญหากับความสัมพันธ์เก่า เขาน่าที่จะยกทรัพย์สินเงินทองบางส่วนให้กับคนรักเก่าไปแล้วนะคะ และคนรักเก่าเขามีเราหรือมีใครคนรักเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่า เขามีงาน เขาเป็นคนที่ทำงานหนักมาก นะคะเขาเป็นคนที่วางแผนชีวิตในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเครียด นะคะไม่มีงานไม่มีเงินเนี่ยเครียดยิ่งกว่าการไม่มีแฟนไม่มีภรรยาสามีอีกเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้ใคร นะมาช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงินเขาก็เลยเป็นคนทำงานหนักมากๆเป็นคนที่วางแผนในอนาคตมากๆเป็นคนที่วางแผนในเรื่องของการเงินเก็บเงินเก่งมากๆลงทุนเก่งมากๆ The Hangman เป็นคนที่เหงานะเป็นคนอารมณ์ขี้เหงาเป็นคนที่แบบเหมือนอยู่คนเดียวแล้วเครียดอ่ะอยู่คนเดียวแล้ว กดดันเก็บกดตัวเองอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกท้อนะแต่ก็ต้องทำงานหากิน นะอยู่คนเดียวแล้วนอนไม่หลับ นะแต่ก็ต้องนอนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีแรงไปทำงาน The Wheel of Fortune เขาเป็นคนที่เหมือนกับต้องรอคนที่ใช่เท่านั้น นะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่นำพาคนที่เขาอยากได้มาให้เขาเนี่ยเขาก็จะไม่เอาใครเลย เพราะว่าเขาไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครอีกแล้วแต่เขาอยากได้คนคนนั้นของเขา ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่อยู่ในใจเขาอะนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่า Queen of Pentacles เนี่ยเป็นใครเพราะตอนนี้มันเหลือพลังงานเดียวเนาะทุกคน จากที่เขาเคยมีครอบครัว แต่คนที่อยู่ในมือเขาเนี่ยเป็นใคร ขอขยายลักษณะ ผู้หญิงผู้ชายที่อยู่ในมือของเขาคนรักเก่าหน่อย คนที่เขาเคยพยายามที่จะสานสัมพันธ์ คนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเดอะซัน คนที่เขาเคยปฏิเสธนะคะคุณเคยถูกปฏิเสธเปล่า คนที่เคยเข้าหาเขานะคะ แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วนะคะ คนที่เขาเคยทำนิสัยแย่ๆใส่นะคะ อาจจะโมโหร้ายหรือว่าอาจจะบึ้งตึง หรือว่าอาจจะพูดคำพูดที่แบบทำพฤติกรรมไม่น่ารักอะแต่ไม่ได้รุนแรงนะ คือมันเป็น Knight of Swords มันเป็นพฤติกรรมที่มุทะลุเอาแต่ใจตัวเอง ไม่คุยนะก็เงียบ รู้สึกว่าเบื่อ รู้สึกว่าตอนนั้นฉันหงุดหงิด ฉันก็ไม่คุยอะไรเงี้ย มันเป็นประมาณที่เหมือนกับว่าเอาแต่ใจตัวเอง แต่เขาก็อยากได้ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นที่เป็น The Strength มาอยู่เคียงข้างเขานะคะเพราะไม่ คนที่เขาปฏิเสธ คนที่เคยพยายามในความสัมพันธ์ เคยพยายามที่อยากจะคุยกับเขา เคยพยายามที่อยากจะมีเขาในชีวิตนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใช่คุณหรือเปล่าไปคิดเอาเอง แต่อย่าเข้าข้างตัวเองจนเกินไปแล้วเวลาเขามาก็อย่าให้เขาหลอกนะคะ ถึงเขาหลอก แต่เต็มใจให้หลอกนะคะ อารมณ์นี้เลย ร้องหลบคีย์ไง ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ